สวดมนต์ไหว้พระกันก่อนนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นมัสการนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในส่วนที่เป็นของ ปัณติวาระนะคะ มีอยู่สี่วาระ วันนี้เราเรียนวาระ ที่สี่คือชื่อว่าสุทธขันธมูลจักกวาระนะคะ ก็เริ่มจากที่ อะไรคะที่เป็นอนุโลมนะคะ ก็คือสุทธขันธมูลจักกวาระอนุโลม ในวาระ นี้มีมูละห้าและ ในมูละหนึ่งหนึ่งมีมูลีสี่เป็นการแสดงโดยพัทธจักกะ นะคะ หนึ่งรูปขันธมูละ เวทนาขันธมูรียมกะ อนุโลมปุจฉารูปังรูปขันโทติธรรมที่ชื่อว่ารูปชื่อว่าขันธ์ใช่ไหมธรรมที่ชื่อว่ารูปก็คืออะไรคะ เราไปดูองค์ธรรมนะคะ องค์ธรรมที่เรา ก็คืออะไรคะก็คือกลุ่มของ โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดนิพพานนะคะอันนี้ว่าโดยความเป็นองค์ธรรมก่อนเดี๋ยวสำนวนเราก็ไปดูในหนังสืออีกครั้งนึงนะคะว่า ความเป็นธรรมที่ชื่อว่ารูปังหรือชื่อว่ารูปองค์ธรรมคือโลกิยะจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดนิพพานอ่ะจำไม่ได้ก็คือรูปังก็คืออะไรคะ องค์ธรรมฝ่ายโลกิยะที่มีจิตเจรูปนะคะเรารู้แล้วว่าโลกิยะจิตเจรูปคืออะไรบ้าง อ่า เมื่อได้แล้วถามว่า ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดที่เราเขียนไว้นะคะก็คือจิตเจรูปก็คือโลกิยะจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดนิพพานเป็นไงคะ ชื่อว่ารูปอ่านะคะอ่าตั้งไปชื่อว่ารูป ถามว่าธรรมเหล่านั้นทั้งหมดที่เราตั้งสันนิษฐานถามว่า เขาชื่อว่าขันธ์ไหมอ่า รูป ยี่สิบแปดเป็นรูปขันธ์ในเจตสิกห้าสิบสองนั้นเป็นเจตสิกขันธ์สามหรือในเจตสิกห้าสิบสองนั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลือ ห้าสิบเป็นสังขารขันธ์โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเป็นวิญญาณขันธ์อ่ะสรุป คำธรรมที่ชื่อว่ารูป และเป็นไงคะเขาก็ชื่อว่าขันธ์ด้วยเพราะนั้นได้องค์ธรรม สองบท อ่าได้องค์ธรรมสองบท ตอนนี้เรามีอะไรคะมีองค์ธรรมสองบทอย่างเดียวเพราะฉะนั้น เราก็จะตอบว่าอามันตาถูกไหมคะ ตอบว่าอามันตา ใช่ ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปิยรูปสัตตรูปคือ โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสองรูปยี่สิบแปด ที่รวมกันอยู่ ซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหาได้รูปขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่อยู่โดยเฉพาะ ที่มีลักษณะเสื่อมสิ้นแปรผันไป รูปณะลักษณะหรืออีกในหนึ่ง องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปิยรูปสัตตรูปคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสองซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหาได้ รูปขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่มีลักษณะเสื่อมสิ้นแปรผันไปรูปณะลักษณะ องค์ธรรมของสังขยบทเหมือนกันเพราะนั้นเป็นปัจฉาปัญหาคู่กับปฏิวัจนะวิสัชนา ปฏิโลมปุจฉาขันธาเวทนาขันโทติธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ ชื่อว่า เวทนาขันธ์ใช่ไหมอ่ะขันธาก็คือขันธ์ทั้งหมดในที่นี้ก็คือขันธ์ห้าถูกไหมคะอ่า ขันธ์ทั้งหมดคือขันธ์ห้า องค์ธรรม เวลาเราจะเขียนเราก็ต้องดูที่สังขยบทเหมือนเดิมนะคะ หลักการก็คือ ให้มีและมาเป็นตัวช่วย และ ข้างหลังและตรงที่องค์ธรรมสันนิษฐานตรงนี้ให้เท่ากับองค์ธรรมของสังขยบทคือ และเวทนาขันธ์เพราะนั้นด้านหน้าก็จะเหลือ ขันธ์สี่เว้นเวทนาขันธ์และเวทนาขันธ์ ธรรมทั้งหมดเป็นอะไรคะเป็นขันธ์ถูกไหมคะ เพราะเราตั้งว่าเป็นขันธ์ ขันธ์สี่ก็ขันธ์เวทนาขันธ์ก็ชื่อว่าขันธ์ ธรรมที่ชื่อว่าเวทนาขันธ์คืออะไรคะคือเวทนาขันธ์เพราะนั้นสรุปได้ว่า เวทนาขันธ์ชื่อว่าขันธ์ก็ใช่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ก็ใช่ อ่าส่วนที่เหลือก็คืออะไรคะอ่ะว่าเสสาคือทำคือขันธ์ที่เหลือคือขันธ์สี่เว้นเวทนาขันธ์ เขาก็ชื่อว่าขันธ์อยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาชื่อว่าเวทนาขันธ์ไหมไม่ชื่ออ่ะเพราะฉะนั้น เราได้แล้วค่ะ ว่า มีธรรมที่เป็นองค์ธรรมสองบทคือเวทนาขันธ์ชื่อว่าขันธ์ด้วยแล้วก็ชื่อว่าเวทนาขันธ์ด้วยแต่ขันธ์ที่เหลือ ขันธ์ที่เหลือก็คืออะไรคะก็คือ ขันธ์สี่เว้นเวทนาขันธ์นั้นเป็นไงคะชื่อว่าขันธ์แต่ไม่ชื่อว่า เวทนาขันธ์ หลักการเอาอะไรแสดงก่อนเรา อันนี้เราเป็นข้อสังเกตเลยนะคะว่าถ้าในไม่ว่าจะเป็นอนุโลมหรือปฏิโลมตรงปุจฉานะคะมีคำว่าขันธาตรงนี้ เราจะเอาองค์ธรรมสองบทแสดงก่อนอ่ะสองบทก็คืออยู่ด้านหลังถูกไหมคะเพราะเขาเป็นสันนิษฐานได้และเป็นสังสยบทได้อ่ะมาพูดตรงนี้เลยค่ะ วิสัชนา เวทนาขันโทขันโทเจวะเวทนาขันโทจะอวเสสาขันธานะเวทนาขันโทเวทนาขันธ์ชื่อว่าขันธ์ก็ใช่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ก็ใช่ ขันธ์ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าเวทนาขันธ์หรืออีกในหนึ่ง สังคตธรรมที่เหลือนอกนั้นชื่อว่าขันธ์แต่ไม่ชื่อว่า เวทนาขันธ์ ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ขันธ์สี่เว้นเวทนาขันธ์และ เวทนาขันธ์องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่เวทนาขันธ์เท่านั้น เป็นอะไรคะปริปุณณปัญหาคู่กับสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยอ้อม เพราะเราอะไรแสดงก่อนคะเอาองค์ธรรมสองบทคือเวทนาขันธ์แสดงก่อนนะคะอ่าเรากลับไปดูที่ตารางนิดนึงระบบธรรมที่ชื่อว่าเวทนาขันธ์คืออะไรคะ อ่าโทษทีธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ก็คือองค์ธรรมทั้งหมดนี้เลยถูกไหมคะ ก็คือจิต แปดสิบเอ็ดบวกโลกุตระคือจิตแปดสิบเก้านะคะขอนี้ใช้คำว่าแปดสิบเก้าเจตสิกอ่าตรงนี้กับสามสิบหกรวมกันคือห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด อันนี้ชื่อว่าขันธ์เราก็จะได้ใส่หมดนี่เลยเห็นไหมคะ ยกเว้นนิพพานบัญญัติไม่ชื่อว่าขันธ์อ่ะเราก็ไม่ไม่ได้ใส่เครื่องหมายให้เขาเพราะเขาเป็นองค์ธรรม สันนิฐานบทไม่ได้ถามต่อ ธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ทั้งหมดนั้น มีชื่อว่าเวทนาขันธ์ไหมมีและ ไม่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ก็มีคือชื่อเวทนาขันธ์ก็มีไม่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ก็มีเพราะนั้นเวทนาขันธ์คือ เวทนาขันธ์ ก็คือเวทนาเจตสิกเป็นขันธ์ด้วยเป็นเวทนาขันธ์ด้วยที่เหลือนอกนั้น ก็คือจิตแปดสิบเก้าถูกไหมคะอ่ะจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบเอ็ดเว้น เวทนารูปยี่สิบแปดเป็น ที่ว่าขันธ์แต่ไม่ ต่อไป ปัจจนิกอ่าปัจจนิก มี รูปขันธมูระ เวทนาขันธมูรียมกะอนุโลมปุจฉาณรูปังณรูปขันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารูปไม่ชื่อว่าขันธ์ใช่ไหม ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารูปคืออะไรคะเราบอกธรรมที่ชื่อว่ารูปของเราที่คือองค์ธรรมคืออะไรคะ คือกลุ่มของโลกียะ จิตเจรูปใช่ไหมคะ ธรรมไม่ชื่อว่า รูปก็คือส่วนที่เหลือคือความเป็นโลกุตระและนิพพานบัญญัติอ่าบทตั้งเราสันนิษฐานเราได้คืออะไรคะ โลกุตระถูกไหมคะนี่โลกุตระแล้วก็นิพพานบัญญัติเราได้ละ องค์ธรรมสันนิษฐานบท ส่วนสังขยบทบอกว่าอะไรคะ ธรรม ที่ชื่อว่าอะไรคะธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์อ่าธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ก็คือใคร ก็คือ นิพพานบัญญัติใช่ไหมคะนิพพานบัญญัติไม่ชื่อว่าอะไรคะไม่ชื่อว่า รูปและไม่ชื่อว่าขันธ์อ่าจะได้องค์ธรรมสองบทไปนะคะ นี่เป็นองค์ธรรมสองบทไป ส่วนที่เหลือ คือโลกิยะเอ่อโลกุตระจิตแปด กับเจตสิกสามหกไปนะคะเป็นองค์ธรรมบทเดียวอ่ะเพราะนั้นเราแสดงนะคะ องค์ธรรม อะไรก่อนคะเราบอกว่าสังเกตมีขันธาไหมไม่มีเพราะนั้นเอาบทเดียวแสดงก่อนบทเดียวคือเป็นสันนิษฐานบทได้แต่เป็นสังสยบทไม่ได้นะคะอ่าเพราะนั้นก็วิจัชนา รูปังทเปตวาอวาเสสาขันธานะรูปัง ขันธารูปัญจัก ขันเทจักทเปตวาอวาเสสานะเจวะรูปังนะจักขันธา แปลเลยค่ะ ยกเว้น รูปเสียแล้วขันธ์ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารูปแต่ชื่อว่าขันธ์ยกเว้นรูปและขันธ์ทั้งหลายเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้น ไม่ชื่อว่ารูปและไม่ชื่อว่าขันธ์ ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ โลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหก และนิพพานบัญญัติองค์ธรรมของสังขยบทได้แก่นิพพานบัญญัติเท่านั้น เป็นอะไรคะปริปุณณปัญหาคู่กับสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรงนะคะโดยตรง ปฏิโลมปุจฉาณขันธาณเวทนาขันโทติธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ไม่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ใช่ไหม ธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์คืออะไรคะ ก็คือนิพพานบัญญัติใช่ไหมคะแล้วนิพพานบัญญัติ ชื่อว่าเวทนาขันธ์ไหมก็ไม่ชื่ออ่าเพราะฉะนั้นเราได้แล้วค่ะ นิพพานบัญญัติเป็นอะไรคะเป็นธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์และไม่ชื่อว่าเวทนาขันธ์ เป็นองค์ธรรมสองบท อย่างเดียวใช่ไหมเพราะนั้นตอบ อามันตา ได้ไหมคะ นะคะ เราบอกว่าธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ใช่ไหมคะ ก็คือนิพพานบัญญัติอ่ะและนิพพานบัญญัติชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าเวทนาไหมก็ไม่ชื่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า นิพพานบัญญัติเป็นธรรมที่ว่าไม่ชื่อว่าอะไรคะ ไม่ชื่อว่าขันธ์และไม่ชื่อว่า เวทนาขันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะว่า คำตอบเราคืออะไรคะ มีองค์ธรรมสองบทอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยตอบว่าอามันตา ใช่ ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่นิพพานบัญญัติ องค์ธรรมของสังขยาบทเหมือนกันเป็นปัจฉาปัญหาคู่กับปฏิวัจนะวิสัชนา นะคะ คู่ต่อไปก็คือ สุทธขันธมูลจักกวาระอนุโลม ก็คือสองรูปขันธมูระ สัญญาขันธมูรียมกะ อนุโลมปุจฉา รูปัง ขันโทติธรรมที่ชื่อว่ารูป ชื่อว่า ขันธ์ใช่ไหม แล้วบอกธรรมที่ชื่อว่ารูปก็คืออะไรคะ ก็คือองค์ธรรมที่เป็นฝ่ายโลกียะคือจิตเจรูปนะคะอ่ะอันนี้เราพูดในความเป็นองค์ธรรมส่วนสำนวน เราก็ต้องจำนะคะตอนนี้จำเป็นองค์ธรรมว่าคือจิตเจรูปที่เป็นโลกียะและจิตเจรูปที่เป็นโลกียะหรือที่ธรรมที่ชื่อว่ารูปังเป็นไงคะ ชื่อว่าขันธ์ไหมชื่อ เพราะฉะนั้น เราก็จะตอบว่าอามันตาใช่นะคะ แสดงองค์ธรรม ของสันนิฐานบทได้แก่ปิยรูปสัตตรูปคือโลกิยะ จิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสองรูปยี่สิบแปดที่รวมกันอยู่ซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหารูปประขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่อยู่โดยเฉพาะมีลักษณะเสริมสิ้นแปรผันไปรูปณะลักษณะหรืออีกในหนึ่ง องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปิยรูปสัตตรูปคือโลกิยะจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสองซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหาได้ รูปขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่มีลักษณะเสื่อมสิ้นแปรผันไปรูปณะลักษณะ องค์ธรรมของสังสยบท เหมือนกันอ่า ปฏิโลมปุจฉา ขันธาสัญญาขันโทติธรรมที่ชื่อว่าสัญญา อ่าธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ชื่อว่าสัญญาขันธ์ใช่ไหมอ่าธรรมที่ชื่อว่า ขันธ์ก็คืออะไรคะก็คือปรธรรมสี่คือจิต อ่าโทษทีกับปรธรรมสามก็คือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสองรูปยี่แปด ถูกไหมคะไม่นิพพานไม่มานะคะชื่อว่าขันธ์อ่าในนั้น เราเรียกว่าขันธาคือขันธ์ห้าหลักการใส่องค์ธรรมแล้วก็คือขันธา คือขันธ์ห้าส่วนข้างหลังคือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งใช่ไหมคะเวลาเขียนเราจะคำว่าและ ของขันธาเนี่ยและที่อยู่ข้างหลังเนี่ย องค์ธรรมจะเท่ากับสังสยบทก็คือตอนนี้ก็คือสัญญาขันธ์แล้วก็เห็นว่า ขันธาองค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่อะไรคะได้แก่ขันธ์สี่เว้น สัญญาขันธ์ และ สัญญาขันธ์อ่าถามว่าธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ก็คือขันธ์ห้าขันธานั่นเองส่วนธรรมที่ชื่อว่าสังขารก็คือสังขารขันธ์ อ่าโทษทีธรรมที่ชื่อว่าสัญญา ขันธ์ก็คือตัวสัญญาเจตสิกหรือสัญญาขันธ์คือหนึ่งในขันธ์ห้านั่นเองอ่าได้แล้วค่ะว่า องค์ธรรมบทเดียว ก็มีสองบทก็มี ปุจฉามีขันธาเราต้องดูดูนะคะเป็นที่สังเกตถ้ามีขันธาเอาองค์ธรรมสองบทแสดงก่อนอ่ะสองบทก็คือบทข้างหลังนี่เองเพราะว่าเป็นทั้งสันนิษฐานและสังสยบทได้นะคะเอามาเป็นนิมิตในการตอบก็คือวิสัชนา สัญญา ขันโทขันโทเจวะสัญญาขันโทจะอวเสสาขันธานะสัญญาขันโท สัญญาขันชื่อว่าขันก็ใช่ชื่อว่าสัญญาขันก็ใช่ขันที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าสัญญาขันหรืออีกในหนึ่งสังคตธรรมที่เหลือนอกนั้น ชื่อว่า ขันธ์แต่ไม่ชื่อว่า สัญญาขันธ์ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของ สันนิฐานบทได้แก่ขันธ์สี่เว้นสัญญาขันธ์และสัญญาขันธ์องค์ธรรมของสัญญาบทได้แก่ สัญญาขันธ์เท่านั้นอ่าเป็นปริปุณณปัญหาคู่กับสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยอ้อมนะคะ อ่าอันนี้ตาราง อ่า จะจะใช้แล้วก็ติ๊กได้นะคะว่าตัวที่ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าขันธ์ก็คือทั้งหมดนี้เลยถูกไหมคะ ยกเว้นนิพพานบัญญัติอ่ะคือบทข้างหน้าตรงนี้นะคะที่ขีดถูกด้านหน้าอย่างเดียวนะคะเป็นสันนิษฐานบทได้ก็คือตัว จิตเจรูปก็คือจิตแปดสิบเก้าเจสิกห้าสองรูปยี่แปดนั่นเองนะคะ ส่วนที่ชื่อว่าสัญญาก็คือตัวสัญญาเจตสิกที่ชื่อว่าขันธ์ด้วยชื่อว่าสัญญาขันธ์ ส่วนที่เหลือ ก็คือจิตแปดสิบ เก้า เจตสิกห้าสิบเท่าไหร่คะ ห้าสิบเอ็ดเว้นสัญญาอ่ะ ทนาออกไปก็ยังได้ห้าสิบเอ็ดเหมือนเดิมนับแล้วไม่นับอีก ก็จะเป็นธรรมที่ชื่อว่าขันธ์แต่ไม่ชื่อว่าสัญญาขันธ์เป็นองค์ธรรมบทเดียวนะคะ ปัจจนิกอ่าปัจจนิก อนุโลมปุจฉาณรูปังณขันโทติธรรมที่ ไม่ชื่อว่ารูปไม่ชื่อว่าขันธ์ใช่ไหมอ่า ไม่ชื่อว่ารูป ก็คือองค์ธรรมฝ่ายโลกุตระใช่ไหมคะก็คือโลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหก นิพพานบัญญัติอ่ะนี่คือบทหน้า แต่ถ้าเป็นปัจจนิกเราให้เครื่องหมาย ผิดนะคะ ผิดนี้หมายความว่าเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้นะคะคำว่าปัจจนิก ถามต่อธรรมที่ เราตั้งในสันนิษฐานธรรมที่ชื่อว่าอะไรคะธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ก็คือใครก็คือนิพพานบัญญัติถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นนิพพานบัญญัติเราก็ ให้เขาเป็นองค์ธรรม สองบทส่วนที่เหลือ คือจิต โลกุตตระจิตแปดเจตสิกสามหกเป็นองค์ธรรมบทเดียวอ่ะเราวิสัชนาได้แล้วค่ะ ไม่มีคำว่าขันธาเอาบทเดียวแสดงก่อนนะคะอ่าบทเดียว แล้วก็นี่นี่วิธีใช้ก็คือแต่ใช้ว่ารูปังนะไม่ใช่นะอ่านั่นนะรูปังอย่าหาองค์ธรรมไม่ไม่ ไม่ได้ในนี้อ่า แต่คำตอบจะงงๆก็เลยใช้ว่ารูปังไปวิสัชนารูปังทเปตวาอวะเสสาขันธานะรูปัง ขันธารูปัญจะขันเทจะทเปตวาอวะเสสานะเจวะรูปังนะจะขันธา ยกเว้นรูปแต่แล้วขันธ์ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารูปแต่ชื่อว่าขันธ์ยกเว้นรูปและขันธ์ทั้งหลายเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารูปและไม่ชื่อว่าขันธ์อ่า ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบท สันนิฐานบทได้แก่โลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหกนิพพานบัญญัติ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่นิพพานบัญญัติเท่านั้นเป็นปริปุณณปัญหาคู่กับสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง ปฏิโลมปุจฉาณขันธาณสัญญาขันโทติธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ไม่ชื่อว่า สัญญาขันธ์ใช่ไหมอ่ะไม่ชื่อว่าขันธ์ก็คือนิพพานบัญญัตินิพพานบัญญัติก็ไม่ชื่อว่าสัญญาขันธ์ตอบอามันตาใช่เลยนะคะ องค์ธรรมก็คือนิพพานบัญญัตินี่องค์ธรรมคือนิพพานบัญญัติทั้งสันนิฐานและสังสยบท เครื่องหมายเราติ๊กอะไรคะธรรมที่ไม่ชื่อว่า ขันธ์ก็คือนิพพานบัญญัติตรงนี้ถูกไหมคะและไม่ นิพพานบัญญัติก็ไม่ชื่อว่า สัญญาขันธ์อ่ะนั้นได้องค์ธรรมสองบทอยู่ที่นี่เลยนะคะ ต่อไปคู่ต่อไปนะคะก็คือรูปกับสังขาร สามรูปขันธมูระสังขารขันธมูรียมกะอนุโลมปุจฉา รูปัง ขันโทติธรรมที่ชื่อว่ารูป ชื่อว่าขันธ์ใช่ไหมชื่อว่ารูปก็คือองค์ธรรมฝ่ายโลกิยะนะคะเราไม่ติ๊กแล้วนะคะ อ่าชื่อว่าองค์ธรรมฝ่ายโลกิยะคือจิตเจรูปและถามทั้งหมดคือชื่อว่าขันธ์ไหมชื่ออะไรตอบว่าอามันตา องค์ธรรม ของสันนิฐานบทคือปิยรูปสาตรูปคือโลกิยะจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิก ห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดที่รวมกันอยู่ซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหา รูปยี่สิบแปดคือ รูปขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่อยู่โดยเฉพาะมีลักษณะ เสื่อมสิ้นแปรผันไปรูปณะลักษณะหรืออีกในหนึ่งองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปิยรูปสัตตรูปคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสอง ซึ่งเป็นที่น่ารักน่ายินดีและเป็นอารมณ์ของตัณหาได้ รูปขันธ์คือรูปยี่สิบแปดที่มีลักษณะเสื่อมสิ้นแปรผันไปได้ รูปณะลักษณะองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อ่า อะไรคะโทษทีองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหมือนกัน เป็นปัจฉา คู่กับปฏิวัจนะวิสัชนาใช่ไหมคะปฏิโลมปุจฉา ขันธาสังขารขันโทติธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ ชื่อว่าสังขารขันธ์ใช่ไหมอ่าธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ก็คือตัวอะไรคะ จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสอง รูป ยี่สิบแปดใช่ไหมคะชื่อว่าขันธ์ทั้งหมดก็คือขันธ์ห้านี่เองขันธาส่วนธรรมที่ชื่อว่าสังขารก็คือเจตสิกห้าสิบสอง อ่า ธรรมที่ชื่อว่าสังขารขันธ์ชื่อว่าขันธ์ก็ใช่ชื่อว่าสังขารก็ใช่อ่าเป็นองค์ธรรมสองบทใช่ไหมคะ แสดงก่อนขันธาขันธาจำได้ไหมอ่าเพราะนั้นแสดงเลยค่ะวิสัชนา สังขารขันโท ขันโทเจวะสังขารขันโทจะอวาเสสาขันธานะสังขารขันโทติสังขารขันธ์ชื่อว่าขันธ์ก็ใช่ชื่อว่าสังขารขันธ์ ก็ใช่ขันธ์ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าสังขารขันธ์หรืออีกในหนึ่งสังขตธรรมที่เหลือนอกนั้นชื่อว่าขันธ์แต่ไม่ชื่อว่าสังขารขันธ์อ่ะ องค์ธรรม ของสันนิฐานบทได้แก่ขันธ์สี่เว้น สังขารขันธ์และสังขารขันธ์องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่สังขารขันธ์เท่านั้นเป็นปริปุณณปัญหาคู่กับสรุป วิสัชนาที่มีวิภังค์โดยอ้อม ได้แล้วนะคะ ตรงตารางนี่อ่า เราสามารถ ไปติ๊กได้นะคะแต่ถ้าไม่ติ๊กใช้ คำถามเนี่ยเพราะองค์ธรรมตรงนี้คือ จะไม่ยากเราสามารถอ่า นึก ได้นะคะอ่า ถ้านึกไม่ออกก็ใช้ตารางเป็นตัวช่วยได้นะคะอ่า ต่อไป ปัจจนิกนะคะอนุโลมปุจฉาณรูปังณรูปขันโทติธรรมที่ไม่ชื่อว่ารูปไม่ชื่อว่ารูปขันธ์ใช่ไหม ไม่ชื่อว่ารูปก็คืออะไรคะก็คือกลุ่มของโลกุตระใช่ไหมคะ และนิพพานบัญญัติอ่าโลกุตระคือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกสามหกนิพพานนี่คือความเป็นโลกุตระและก็นิพพาน ไอ้โทษทีและบัญญัติ ถามว่าธรรมเหล่านั้นเป็นไงคะไม่ชื่อว่าขันธ์ไหม ชื่อว่าขันธ์ก็มีชื่อว่าขันธ์ก็คือโลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหกใช่ไหมคะชื่อว่าขันธ์ส่วนนิพพานบัญญัติไม่ชื่อว่าขันธ์ อ่ะองค์ธรรม บทเดียวก็มีสองบทก็มีเราบอกว่าเอาอะไรแสดงก่อนคะองค์ธรรมบทเดียวเพราะไม่มีคำว่าขันธาอยู่ตรงนี้เลยอ่า ก็คือ บทเดียวก็คือตัว บทข้างหน้าใช่ไหมคะแล้วก็วิสัชนาว่ารูปังทเปตวาอะวะเสสาขันธาณรูปัง ขันธารูปัญจะขันเทจะทเปตวาอะวะเสสานะเจวะรูปังนะจะขันธายกเว้นรูปเสียแล้วขันธ์ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารูปแต่ชื่อว่าขันธ์ยกเว้น รูปและขันธ์ทั้งหลายเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารูปและไม่ชื่อว่าขันธ์อ่า ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่โลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหก และนิพพานบัญญัติองค์ธรรมของสังยบทได้แก่นิพพานบัญญัติเท่านั้น เป็นปริปุณณปัญหาคู่กับสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรงเพราะเอาบทเดียวแสดงก่อน ปฏิโลมปุจฉาณขันธาณสังขารขันโทติธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ไม่ชื่อว่าสังขารขันธ์ใช่ไหม ธรรมที่ไม่ชื่อว่าขันธ์ก็คือนิพพานบัญญัตินิพพานบัญญัติก็ไม่ชื่อว่าสังขารขันธ์เพราะฉะนั้นตอบ อามันตาใช่นะคะ แล้วก็บอกในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังเขยบทเป็นไงเหมือนกันแล้วก็เลยใช้คำว่า แต่เราไปสำนวนเขาต้องบอกว่าในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่นิพพานบัญญัติองค์ธรรมของสังเขยบทเหมือนกันเป็นปัจฉาปัญหาคู่กับปฏิวัจนะวิสัชนานะคะ อันนี้ก็จบในส่วนภาคเช้าก่อนนะคะ